Blue eye on me.
โอเค blue eyes on it eyes on it ตลอดเวลานะครับ โอเคเขาก็จะมองเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราขยับกลับไปขวาสุดได้เลยครับ
ไดโนเสาร์บุกเมืองไทยแล้ว และตอนนี้นะครับแฮกก็จะพาทุกคนไปลุย Jurassic World The Experience เพื่อพบกับไดโนเสาร์จำลองขนาดเท่าของจริง โดยที่ผู้เข้าชมจะได้พบกับเรื่องราวไดโนเสาร์ของ Jurassic World เริ่มต้นนะครับ เราก็จะต้องขึ้นเรือจำลองเพื่อไปเกาะไดโนเสาร์กันครับ ทุกอย่างเหมือนจริงมาก หน้าต่างเรือเปิดมาเนี่ยนึกว่าอยู่บนเรือจริง ๆ เลย แล้วเราก็เดินทางถึงเกาะอิสลานูบาแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาสำรวจเกาะกัน พอแฮกได้ขึ้นเกาะไปนะครับ จินตนาการก็เหมือนกับตอนเด็กเลยที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ไม่รู้กี่ปีมาแล้ว ใครรุ่นเดียวกันก็บอกกันได้นะครับ อย่างประตูยักษ์อันเนี้ยก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของ Jurassic World เลยจำในหนังกันได้ไหมครับ และไดโนเสาร์ตัวแรกที่ได้เจอนะครับก็คือบาคิโอซอรัสถือเป็นไดโนเสาร์ขวัญใจยักษ์ใหญ่ใจดีเลยครับ และนี่แค่จุดแรกนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยแฮกอยากจะบอกนะครับว่าไดโนเสาร์เนี่ยเหมือนจริงมาก ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าวัยเด็กย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่น่ารักอีกอย่างนะครับก็คือที่เนี่ยเขามีให้เล่นกับลูกไดโนเสาร์ได้ด้วย อยากอุ้มกลับบ้านมากเลย หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นแล้ว เพราะเราจะต้องเข้าไปในโซน The Predator Pavilion เป็นโซนของไดโนเสาร์นักล่านะครับ จุดแรกเลยนะครับ เราก็จะได้พบกับเหล่าแรปเตอร์ที่ถูกครอบปากไว้ความรู้สึกตอนนี้บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าปูหลุดปูหลุดไปแล้ว โอ้ยแรปเตอร์น้องบูหลุดทำไงดี โอ้ยน้องบูมาอยู่นี่นี่เอง ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเราก็กำลังเจรจากับน้องบูอยู่นะครับ แล้วคุยไปคุยมานะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยลองให้แฮกเนี่ยมาคุยกับน้องบูดูดูซิว่าจะคุยดูเรื่องไหม Blue eye on me.
ใช่ครับดังๆเลยครับ
Blue eye on me.
โอเค blue eyes on it eyes on it แล้วเดี๋ยวเราขยับตัวมาทางด้านซ้ายเลยนะครับ ยังยกมืออยู่ตลอดเวลานะครับ โอเคเขาก็จะมองเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราขยับกลับไปขวาสุดได้เลยครับ โอเค blue focus good girl แล้วเดี๋ยวเราขยับกลับมาตรงกลางเลยครับ โอเคสุดยอดมากเลยนะครับ ขอบคุณเลยครับ
หลังจากที่คุยกับน้องบูจนเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่น่าตื่นเต้นเพราะเรากำลังจะไปเจอกับ Indominus Rex ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับเป็นไดโนเสาร์สุดโหดเลยล่ะครับ ตัวนี้อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยทำออกมาได้แบบรายละเอียดได้ชัดเจนเลยครับ และอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์น่าตื่นเต้นอีกแล้ว วิ่ง เกิดไดโนเสาร์หลุดฮะ ไดโนเสาร์หลุด ไดโนเสาร์หลุด เอาจริงๆนะครับ มันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยกับไดโนเสาร์ที่จะหลุดออกมา คือมันเหมือนกับเราได้เผชิญอยู่กับโลกของ Jurassic World จริง ๆ เลย เนี่ย ตัวเนี้ยขนาดพ่นพิษนะครับ ยังเหมือนกับในหนังเลย นี่นะฮะก็โดนเจ้าตัวไดโนเสาร์ตัวนี้นะฮะมันพ่นน้ำนะฮะมันสามารถพ่นได้จริงๆฮะเนี่ย และตอนนี้นะครับเราก็หลงอยู่ในป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์มากมาย ได้ผ่านกรงสัตว์ปีกยุคดึกดำบรรพ์นะครับ อย่างเช่นเทอราโนดอนหรือไดโนเสาร์อื่นๆอีกมากมาย เดินผ่านมาได้อีกแป๊บหนึ่งก็ต้องตื่นเต้นอีกแล้วเพราะว่าประตูเปิดไม่ออก ณตอนนี้นะครับแฮกก็ตื่นเต้นมากแถมงงๆด้วยว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าการแสดงกันแน่ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนจริงไปหมดเลย ยืนลุ้นอยู่สักพักไดโนเสาร์ก็โผล่มาอีกแล้ว
Check on the door, please. ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เปิดนะครับ All right. Just stay still, please. ไม่เป็นไรนะครับ Everyone tight, everyone. ไม่ได้นะครับ
เอาจริงๆนะครับแฮกอยากจะบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยตกใจจริงๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาก แต่สุดท้ายนะครับเราก็หนีรอดออกมาได้ และได้ออกมาเจอกับร้านของที่ระลึกจาก Jurassic World โดยสวัสดิภาพ ก็ช็อปกันแบบเพลินๆยาวไปยาวไปเลยนะครับ หลังจากที่ช้อปปิ้งของที่ระลึกกันแล้วนะครับแฮกแนะนำอยากให้มาที่ Better World Better Future นะครับ ซึ่งช่วงเนี้ยช่วงที่แฮกมาเนี่ยเขาเปิดให้เข้าชมฟรี ที่แฮกอยากให้มาตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านความยั่งยืนแบบ โฟร์ ดี ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่จะเล่าเรื่องในรูปแบบภาพยนตร์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการสูญพันธุ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสำหรับใครนะครับที่อยากมาสัมผัสความตื่นเต้นของ Jurassic World The Experience แบบแฮกนะครับ ก็สามารถมาได้ที่ Asiatique The Riverfront Destination โดยจะมีรอบเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่ม ซึ่งรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ที่เวลา สาม ทุ่มตรง ส่วนสำหรับราคาบัตรเนี่ยก็จะมีทั้งวันธรรมดาช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์และจองล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์ได้ก่อนเลยครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ฮักอยากให้มาดูนะครับ ตรงนี้จะชมฟรีกับ Snake Garden จะได้เจองูแบบแปลกๆสีสวยๆมากมายเลย บางตัวเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย รู้ไหมครับว่างูตัวนี้ชื่ออะไร นี่นะฮะ งูตัวนี้นะฮะ ชื่อง่าย ๆนะฮะจำง่ายๆนะครับ ชื่อว่างูพาราฮูมาลาเมาเทนโบอา ชื่อจะยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ สมมติว่าเราไปเจองูชนิดนี้อยู่ในป่านะฮะ แล้วเราจะบอกทุกคนว่างูตัวนี้นะฮะชื่อ <laughs> พูดยังไม่ทันจบฮะโดนงูกินก่อนนะฮะ แฮกว่านะครับมาที่ Jurassic World The Experience เนี่ยได้ทั้งความสนุกได้ความรู้แถมยังเหมือนกับได้ย้อนวัยตัวเองตอนที่ได้ดูหนังเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากสัมผัสความตื่นเต้นแบบนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ